กล่าวทักทายสบายดี ยิ่งดีตอนฮักเข้าสู่ซ่อง AB กำพร้าลาหู่เนาะก่อนอื่นเมื่อก็สบายดีสบายดีสบายดีเพราะว่าพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่กำลังฮักทรงอยู่ซ่อง AB กลางผ้าอีกรอบหนึ่งเนาะมื้อนี้ AB สิมาตอบคำถามท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นเมื่อก็ ขอโทษนำ FC หลายๆคนนะเพราะว่าช่วงนี้มือ AB ยังบ่ดีเทื่อเนาะเข้าป่าถ่ายคลิปบ่ได้เทื่อหรือว่าไปถ่ายคลิปอยู่แถวตลาดเมียงก็ยังบ่ทันได้เทื่อเนาะก็ได้ก็ขอนำ FC หมดทุกคนติดตามไปยาวๆเน้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ AB นี่เนาะเอามื้อนี้ AB สิมาตอบคำถามเนาะคำถามแล้วก็3คำถามท่านผู้ชมแล้วก็1ที่อาณา FC ขอมาว่าอยากเบิ่งมือของ AB เนาะมันเป็นแนวใดแล้วมันดีบ่เนาะอันดับทางอีกเลยเฮาสิให้เบิ่งอาณามือของ AB ก่อนเนาะเป็นแนวใดเนาะนี่ท่านผู้ชมนี่นี่นี่ เดี๋ยวนี้นี่บาดแผลบางอื่นนี่มันเลิงอาจจะดีมาแล้วเนาะเรื่องอาจจะดีมาแล้วแต่ว่ายังมีอีก2จุกท่านผู้ชมจุกเทิงนี่มันเป็นจุกสิ้นเสืออาณาเสือเนาะสิ้นเสือแบบน้ำน้อยน้ำเดืองออกมาเนาะมันบ่แห้งซึงตลอดเนาะจุกที่2ก็นี่ตัวทางใต้นี่ เพราะว่าแบบว่าตอนเขายึดในเนาะมันบ่จอดกันดีเนาะแล้วก็ มือเนาะ มือยังขยักบ่ได้เทื่อ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ AB อยากฮู้เนาะถ้าว่า FC อยู่ฝากไทยผู้ใดเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะถ้าว่าผู้ใดฮู้เกี่ยวกับ อันน่ะเอ็นขาดบ่แล้วหรือว่าผู้ใดฮู้เกี่ยวกับวิธีบังบักเนาะหลังจากที่ว่าทางการยึดผ่าตัดแล้วก็ต่อเอ็นแล้วก็จักอาทิตย์หรือว่าจักสัปดาห์จักมื้อเนาะแล้วเราจึงว่า ทางการบังบักมือได้เนาะเพอเดี๋ยวนี้มือ AB นี่ขยักบ่ได้เทื่อก็ AB ก็บ่กล้าบังบักหลายเนาะเพราะว่าหยังอะนะ เอ็นที่ทางในเขาต่อไว้ยังบ่ต่อกันเลย AB บังบักแล้วยังมันสิขาดตึงเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคเอา ก็สิมีประมาณนี้เนาะเรื่องมือนี่ก็นี่ท่านผู้ชมประมาณนี้แหละเนาะขยักได้น้อยนึงเนาะก็เอาเข้าหลายก็บ่ได้เอาออกก็บ่ได้เนาะมันตึงเนาะตึงบางเอ็นที่เขาอานา เขายึดไว้เนาะแล้วอีกอย่างมันแข็งโตท่านผู้ชมแข็งคือแบบกระดูกไว้ก่อนเนาะบางเขายึดหั่นเนาะแล้วมันโดนไปมันอาจจะสิดีบ่อันนี้ AB ก็บ่ฮู้เนาะถ้าผู้ใดฮู้ก็อานา บอก AB ได้เนอะคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปมาให้ได้เนาะโอเคเอาบัดนี้ ดักที่2เนาะดักที่2ก็คือ FC ถามว่า อันนะคำว่าทรงเผ่าลาหู้นี่มันเป็นทรงเผ่าตระกูลใดเนาะAB คือทรงเผ่าตระกูลแบบทรงเผ่าลาหู้เนาะลาหู้ซีเนาะแบบว่าอาจจะมีอยู่ทรงเผ่า AB ก็อาจจะมีอยู่ไทยมีเนาะอยู่ไทยหนังๆก็คือไทยอยู่อันนั้นลาหู้อยู่ไทยก็คือแบบ ซ่องหนังฝนบนดอยฮะเนาะมันเป็นทรงเผ่าเดียวเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเว้าอาจจะต่างหน่อยนึงเพราะว่ามันอยู่ แต่ละประเทศเนาะ แล้วก็เว้าอาจจะต่างนึง แต่ว่ามันเป็นชนเผ่าเดียวกันแท้ๆ ท่านผู้ชมเนาะ มันเป็นคือแบบนี้เนาะ แล้วมันอาจจะมีอยู่พม่า พม่าก็มีเนาะท่านผู้ชม พม่าก็มี มีลาหู่ซี ลาหู่ภู ลาหู่นะเนาะ มันมีหลายลาหู่เนาะ แต่ว่า AB นี่เป็นชนเผ่าลาหู่ซีเนอะท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้อยู่จีนก็มีท่านผู้ชม อยู่จีนก็มีเนาะ อยู่จีนก็มีลาหู่ซี ลาหู่ภู ลาหู่นะคือกันเนาะ มีไปหมดท่านผู้ชม แล้วก็อยู่ สส เวียดนามก็มีเนาะ ตั้งที่ AB ฮู้ข่าวมาเนาะ อยู่ สส เวียดนามก็มีเนาะ โอ้ย <laughs> แล้วบัดนี้ อันดับที่ 3 ท่านผู้ชม อันดับที่ 3 นี่ FC ถามว่าอันน่ะ ชื่อของ AB แท้ๆ นี่ชื่อแนวใด แทง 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 ท่านผู้ชม ชื่อของ AB แท้ๆ นั่นก็ชื่อใจคำเนาะ นามสกุลก็จะลาแสง ประมาณนี้ท่านผู้ชม ใจคำ จะลาแสง แล้ว AB ยังมีชื่อหลิ้นอีกชื่อหนึ่งท่านผู้ชม แบบคนไทบ้านเขาเอิ้น AB หั้นนะ คือชื่อสูงเนาะ แบบสูงคือเบิ่นเนี่ยนะ ประมาณนี้เนาะ ชื่อของ AB นี่มันมีชื่อหลิ้นชื่อแท้เนาะ แล้วก็คำว่า AB กำพร้าลาหู่นี่ แบบว่าจุดเริ่มต้นเป็นหยัง คือว่า AB เขามาเปิดช่องคำว่า AB กำพร้าลาหู่หั้นเนาะ แบบบ่ฮู้แลอยู่ละๆ แบบก่อนที่ว่า AB สิสร้างช่อง AB มานอนคิดเนาะ แบบว่าคำว่ากำพร้าลาหู่นี่ แบบว่าเฮาเป็นคนกำพร้านะ บ่มีแม่เนาะ บ่มีพี่น้องหลายคน แบบเป็นคนทุกข์คนยากเนี่ยท่านผู้ชม บ่แล้ว <coughs> บ่มีเวียกงานทางมั่นคงคือบัดนี้นะ ก็เลยมาตั้งชื่อว่ากำพร้าลาหู่เนาะ แล้วคำว่า AB นี่ก็ คำว่า AB นี่ก็ AB ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เป็นหยัง AB คือว่าอันน่ะฮ้องตัวเองว่า AB หั้นเนาะ มันบ่เข้าใจ แต่ว่าอยากฮ้องละๆ เนาะ แบบว่าคำว่า AB นี่ AB มักแบบว่าคำเว้าคือแบบนี้ซื่อๆ ท่านผู้ชม บอกว่า AB หั้นเนาะ <laughs> อุ้ย เจ็บ เจ็บ คน FC หลายคนอาจจะถามหาว่าอันน่ะ เดี๋ยวนี้สาวดาไปไสเนาะ โอเค สิมาบอกเลย เดี๋ยวนี้สาวดาก็ไปเฮ็ดเวียกของสาวดาแล้วเนาะ ช่วงแล้วนี่ช่วงอันน่ะ ลาวมาเวียกเนาะ มาเวียกอันน่ะ เรื่องครอบครัวลาวเนาะ ก็เลยอันน่ะไปเห็นแล้วก็อันน่ะเห็นกันอยู่ ทางเน็ตนี่เฮาเห็นกันอยู่เฟซเนาะ แล้วก็เลยไปเห็น เพราะว่าช่วงนั้นนี่สาวดาบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ ก็เลยชวนสาวดามาถ่ายคลิปนำเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าถ่ายคลิปนำ เพราะว่าสาวดาก็มาอยู่เฮือนอันน่ะอ้ายเขานี่เนาะ ก็เลยไปหาสาวดา แล้วก็ฮู้ อันน่ะ ก่อนที่ว่าสิฮู้จักสาวดานี่ อันน่ะ AB กับอันน่ะอ้ายของ AB นี่ แบบอ้ายของ AB เป็นทหารเนาะ เลยฮู้จักกันเนาะ ก็เลยน้องสาวลาวมา แล้วก็เลยอันน่ะถ่ายคลิปนำสาวดาเนาะ แบบช่วงลาวมาถ่ายคลิปนำกันนะ มาเฮ็ดคลิปนำกันนะ แล้วก็ทุกมื้อนี้สาวดาก็ไปเฮ็ดเวียกคือเก่าแล้ว แล้ว FC หลายคนถามว่ามีโอกาสบ่ที่ว่า AB กับสาวดาสิมาเฮ็ดคลิปนำกันตึงเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะ เบิ่งกันไปเนาะ ถ้าว่าสาวดา สาวอันน่ะมีเวลามาหลิ้นหาพี่น้องเขาอยู่ทางพี้ ก็สิไปถ่ายทำนำคือเก่าเนาะ ถ้าว่าสาวดาอันน่ะบ่มาแล้วก็ บ่มาก็อันน่ะบางเทื่อ AB มือดีแล้วเนาะ ถ้าว่า AB มีโอกาสได้ไปบ่อแก้ว หรือว่าได้ไปห้วยทรายเนาะ ก็สิไป หลิ้นหา แล้วก็สิไปถ่ายนำเนาะ ถ้าว่าสาวดาสะดวกเนาะ ถ้าว่าสาวดาบ่สะดวกก็บางนาก็สิโจะกันเพียงเท่านี้เนาะ การถ่ายนำสาวดา การเฮ็ดคลิปนำสาวดาหั้นเนาะ ก็ เพราะว่า AB กับสาวดาก็เฮ็ดคลิปมาก็ โอ้ หลายเติบเนาะ เกือบสิฮอด 10 คลิปแล้วบ่เนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ ก็ ว่าคิดฮอดสาวดาบ่ ก็บ่ แบบคิดฮอด คิดฮอดแบบว่าเป็นอ้ายเป็นน้อง คิดฮอดหมู่คู่ คิดฮอดกับแบบว่าคน เคยเฮ็ดเวียกนำกัน เคยเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับช่องนี่เนาะ ก็หาคิดหาอยู่เนาะ แต่ก็ เรื่องความฮักบ่นี่ มันบ่มีดอกเนาะ มันบ่ถึงขั้นว่า เนอะ อันน่ะไปสู่เป็นสู่เป็นแฟน มันบ่มีดอกเนาะ มีแต่เพียงแต่ว่าเฮามาเฮ็ดคลิปนำกันซื่อๆ เนาะ อันนี้ก็ให้ FC เข้าใจเนาะ บางเทื่อ FC เลยสิคิดว่า สาวดานี่เป็นแฟน AB บ่ หรือว่ามีความในใจต่อกันบ่ ก็มันก็บ่มีเนาะ เพียงแต่ว่าเฮามาเฮ็ด เฮาพอใจที่มาเฮ็ดช่องนำกันเนาะ เพราะว่าสาวดาก็ เป็นผู้สาวแด่ แล้วก็เลยมาถ่ายคลิปนำกันเนาะ ก็ตอนที่ว่าสาวดาถ่ายคลิปนำ AB ก็แบบว่าสมมุติว่ารายได้ของอันน่ะ YouTube ออกมาเนาะ แบบว่าอันที่เฮาถ่ายคลิปนำกันเนาะ ถ้าว่าได้เฮาก็แบ่งกันเนาะ แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้สาวดาเนาะ โอเค เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ถ้าว่าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ AB คือเก่าเนาะ ในก็ขอ FC หมดทุกคนเข้าใจเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ AB นี่ คือท่านผู้ชมฮู้แหละเนาะ AB มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนี่ก็เลย ไปถ่ายทำคลิปดีๆ ให้ท่านผู้ชมฟังบ่ได้แท้เนาะ เอา สำหรับคลิปก็สิมีประมาณนี้ เจอกันในคลิปต่อไปเนาะ ก็มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี